ดูก็ไม่ออกหรือก็บอกก็ไม่ถูกว่าปิติพัฒน์จะทำเซอร์ไพรส์ได้หรือก็ไม่ได้
ออก มาแล้ว
ออกมาดูดิว่าสิงห์แม่กลองเที่ยวนี้จะหมายมั่นปั้นมือได้ไหมมาหนุ่มปิติพัฒน์บอกว่าเที่ยวเมื่อกี้นี้พลาดท่าเสียทีไปเว้ยมาต่างคนต่างอัดต่างคนต่างพัดต่างคนต่างหนีต่างคนต่างจี้ต่างคนต่างหนีหนุ่มปิติพัฒน์ไม่ท่าได้ดีนะพี่นำหนีมาในนามของสิงห์แม่กลองตามมาสิงห์แม่กลองตามมาแต่ไม่ธรรมดาเว้ยสิงห์แม่กลองคนนี้ไม่ธรรมดาสิงห์แม่กลองไม่ธรรมดาจะกอดคอจะตีแรงแรงได้หรือไม่ได้
ไม่มองก็ไม่รู้ดูก็ไม่ออกเอาละเว้ยเฮ้ยตาหมวยก็ดูใจมาหูก็ตาไม่มีเวลาจะบังถ้าพูดต้องการจึงได้เป็นเรื่องนี้สิงห์แม่กลองไม่หยุดไม่ยอมไม่ธรรมดาหัวตายให้เปิดคอแล้วสับแล้วหนีแล้วจะหนีได้หรือไม่ได้
จะหนีได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่ในเมื่อแม่กองกับปิติพัฒน์บอกว่าเจ้านี้แม่กองปิติพัฒน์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 เข้า
ใช่ จากนั้นคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าว่าธงสายน้ำสีแดงเป็นฝ่ายชนะได้แก่เรือ
สิงห์แม่กลองครับ